วันนี้มาดูพริกยายกองจ้ะพี่น้อง พุ้นดกดกพุ้น เรามาถามสูตรยายกองค่ะว่าลาวเฮ็ดจั่งใดมันคืองามแท้พริกยายกองนี่ คุณยายกอง
จ้า
มะเตี๋ยวเจ้านี่เฮ็ดแนวใดมันเพื่อจั่งจบจั่งงามแก
เสิร์ฟขี้ไก่
โอ้ เจ้าเสิร์ฟพุ้นขี้ไก่แล้วเสิร์ฟเพิ่นอีแน่
จ้า หดน้ำโม
หดน้ำโม น้ำโมนี่คือน้ำเพอ
น้ำมาเข้า
น้ำมาเข้าเนาะ น้ำสาวเข้าเนาะพี่น้องนี่
น้ำสาวเข้า น้ำเข้ามา
เบิ่งมาเบิ่งพุ้น เบิ่งตะเลินแน่พุ้น โอ้ย จะแม่นดกจะแม่นงามพี่น้อง เบิ่งแน่พุ้น
พี่น้อง
พุ้น พุ้น
ให้มันสุกแล้วพี่น้อง มันก็เป็นอีนี่ นี่ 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 มะเตี๋ยวนั้น
พุ้นสวยงามค่ะ เบิ่งแน่พุ้น เบิ่งแน่จับดอกสู่ต้นเลยค่ะ ส่วนจับหมากจับผลสู่ต้นสู่อัน เบิ่งแน่พุ้น มีแต่งามๆ กำลังเขียวอยู่ค่ะพี่น้องพุ้น พุ้น เบิ่งพุ้น ได้เสิร์ฟขี้ไก่เปลี่ยนขนาดเอิดเติด เบิ่งพุ้น
ลูกหลานเอามาเฮ้อนะ ขี้ไก่ก็ดี
ขี้ไก่กับเขามาเฮ้อพุ้น
ไม่ได้ซื้อ
งามงามงาม เอาเทื่อหน้าเทื่อไหนมาเบิ่งสูตรของยายกองอีว่า ยายกองจะได้สูตรตัวเรือมาพาพี่พาน้องอี